เออหน้า แล้วก็เลี้ยวซ้ายเพื่อไปร้านอาหารถ้าไปให้เปลี่ยนเป็นสีเขียวถ้าไม่ไปให้เปลี่ยนเป็นสีแดง แล้วก็ เดินหน้าไปร้านอาหาร แล้วก็ เอา เปลี่ยนสีถอยหลังเลี้ยว แล้วก็เดินหน้า แล้วก็เลี้ยวอีกทีนึงแล้วก็เดินหน้าเพื่อไป ร้านหนังสือ แล้วก็พอไปถึงให้เปลี่ยนสีแล้วก็ใส่ซาวถอยหลัง แล้วก็เลี้ยวแล้วก็เดินหน้าเพื่อไปร้านเสื้อผ้า แล้วก็ อีกที เมื่อไปถึงให้เปลี่ยนสีแล้วก็ใส่ซาว แล้วก็ถอยหลังไปกลับไปที่จุดเริ่มต้น